กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ครับ หลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างทาสี อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ ที่มีอายุพรรษามากครับ และมีพรรษาสูงสุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านมรณภาพเมื่อท่านมีอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปีครับอายุพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา โดยตลอดมาท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรเกิดเมื่อวันพุธเดือนเก้าปีชวด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครับ ที่บ้านท่าสี ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันครับ สมัยก่อนเป็นอำเภอกมลาไสยแขวงเมืองกาฬสินธุ์แล้วเปลี่ยนมาเป็นอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ทองมาเกิดในตระกูลภูมิวัน บิดาชื่อนายแก่นเท้าภูมิวัน อพยพมาจากนครเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ มารดาชื่อนางหาภูมิวัน มีอาชีพทำนา ท่านมีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวนแปดคน ปัจจุบันเสียชีวิตทั้งหมดครับ เป็นชายสี่คนหญิงสี่คน ท่านเป็นคนลำดับที่สอง เด็กชายทองมาในวัยเด็กครับ มีนิสัยชอบสันโดษ ไม่ค่อยซุกซนเหมือนกับเด็กวัยเดียวกันครับ บิดาและมารดามักจะพาไปทำบุญที่วัดสว่างทาสีอยู่สม่ำเสมอครับ พออายุเข้าโรงเรียนได้ พ่อแม่ก็ได้ส่งไปเรียนหนังสือกับญาติที่เมืองกาฬสินธุ์ครับ จนจบชั้นประถมปีที่สี่ สูงสุดของโรงเรียนในตอนนั้นครับ เด็กชายทองมาเป็นคนเรียนเก่งครับ ฉลาดเฉลียว เมื่อเรียนจบท่านก็ได้กลับมาที่บ้านท่าสีเหมือนเดิมครับ เด็กชายทองมาเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายครับ ช่วยเหลืองานของบิดามารดาอย่างดี ตอนนี้เด็กชายทองมาก็มีอายุได้สิบปีครับ พอกลับจากเมืองกาฬสินธุ์พ่อแม่ก็ส่งให้ไปเรียนหนังสือกับพระอาจารย์เตียง เจ้าอาวาสวัดสว่างทาสี เด็กชายทองมาได้ตั้งใจเรียนหนังสืออย่างตั้งใจและพออกพอใจอย่างยิ่ง ที่ได้เรียนธรรมะหรือได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธองค์ เมื่อเด็กชายทองมาอายุครบ สิบห้า ปีครับ ก็ได้มีครูใหญ่โรงเรียนบ้านเชียงใหม่ มาขอให้นายทองมาไปเป็นครูสอนที่โรงเรียนครับ นายทองมาสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลาสามเดือน ก็ลาออกมาอุปสมบทเป็นสามเณรต่อไป นายทองมาภูมิวันครับ ได้เข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครับ ที่วัดบ้านงิ้วโพชัย อำเภอทวัชชัยบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีพระอธิการธรรมเป็นพระอุปัชฌาย์ ตอนเป็นสามเณรครับ ท่านเรียนบุพสิกขาวนาครับ เรียนสวดมนต์น้อย สวดมนต์กลาง สวดมนต์ใหญ่จนจบครับ หลังจากนั้นท่านก็กราบลาพระอาจารย์เตียงไปเรียนต่อนักธรรม หนึ่ง สอง สาม ที่วัดป่าน้อยจังหวัดอุบลราชธานี แล้วได้ย้ายไปเรียนต่อที่สำนักเรียนวัดบ้านไผ่อำเภอสามม่วง อำเภอม่วงสามสิบครับ จังหวัดอุบลราชธานี โดยเรียนวิชามูลกัจจายกับพระอาจารย์คำพาจนจบครับ อายุของสามเณรทองมาในตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับ ท่านจึงเดินทางกลับมาอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับ ที่วัดบ้านท่าม่วง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูศรีลาจารย์วิสุทธิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ สำเร็จเป็นพระภิกษุเมื่อเวลา ห้านาฬิกา ได้รับฉายาว่าถาวโร แปลว่าผู้มั่นคงในธรรม ภายหลังจากบวชเสร็จแล้วไม่นานหลวงปู่ก็ได้กลับไปเรียนธรรมะต่อที่วัดบ้านท่าสารา ตำบลชีทวน อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี กับพระอาจารย์ชื่อพระมหาพันธ์ เรียนหลักสูตรปริญญาธรรมประโยค หนึ่ง สอง สาม สี่ จนจบครับ แล้วกราบลาอาจารย์ออกธุดงค์วิเวกต่อไปครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรกราบลาพระอาจารย์จากอุบลราชธานี เพื่อจะออกไปธุดงค์วิเวกในป่าเขาพงไพร ฝึกวิปัสสนากรรมฐานครับ ฝึกจิตให้แก่งกล้าเข้มแข็ง หลวงปู่ปรารภว่าการออกเดินธุดงค์ในครั้งนี้หากต้องเจอกับพยานอันตรายใดๆในป่า ก็จะขออุทิศชีวิตเพื่อธรรมะของพระพุทธองค์ จะขอยึดมั่นในพระรัตนตรัยตราบจนกว่าจะขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นไป แม้ตายก็ขอตายในป่า หลวงปู่มุ่งไปยังนครจำปาสักเป็นที่แรกครับ ระยะทางก็มีแต่ป่าเขาลำเนาไพร ปักกลดอยู่ตรงนี้ สามวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง แล้วแต่สถานการณ์นั้นๆครับ บางวันก็เจอทั้งเสือทั้งช้าง มาให้เป็นบททดสอบ บางวันก็ไม่มีคนใส่บาตร ก็ต้องเก็บผลไม้ที่หล่นมาจากต้นมาฉันพอให้มีแรงในการปฏิบัติธรรม บางคืนบางครั้งก็เจอพูดผีปีศาจ มาคอยรบกวนในการปฏิบัติธรรม หลวงปู่ก็ต้องแผ่เมตตาให้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ เวลาอาพาธก็ต้องหาสมุนไพรในป่ามาฉันพอให้บรรเทาอาการลงได้ครับ ถึงกระนั้นเองหลวงปู่ท่านก็ยังมีใจเด็ดเดี่ยว ดุจดั่งเพชรน้ำหนึ่ง เปรียบเสมือนว่าเพชรจะสวยได้ต้องผ่านการเจียระไน จิตใจของผู้ที่ประเสริฐแล้วนั้น ก็ต้องผ่านการทดสอบเป็นธรรมดาครับ ไปถึงนครจำปาสักท่านก็ได้ไปเรียนวิชาต่างๆ กับพระอาจารย์ที่วัดกลาง มีอาจารย์บุญทายอดปราชญ์แห่งนครจำปาสักเป็นเจ้าอาวาสครับ สำนักเรียนอาจารย์บุญทานั้นมีการสอนทั้งสองอย่างครับ คือปริยัติกับปฏิบัติ หลวงปู่ศึกษาพระธรรมอยู่ที่วัดกลางอยู่สามปีครับ ท่านก็กราบลาพระอาจารย์ออกจาริกธุดงค์ไปยังประเทศเวียดนาม พม่า ลาว บ้างก็ว่าท่านธุดงค์ไปประเทศอินเดียด้วยครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรออกธุดงค์ไปหลายที่ครับ ไม่มีใครทราบชัดเจนว่าท่านไปที่ไหนมาบ้าง นอกจากญาติโยมจะถามท่านเอง หรือท่านจะเล่าให้ญาติโยมฟัง มีบางครั้งท่านเล่าสั้นๆว่าท่านไปที่โน่นที่นี่ บางคนก็จำได้ ก็เล่าต่อๆกันมาให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนที่ท่านปักกลดอยู่ในป่าเมืองลาวนั้น ท่านก็นั่งภาวนา เสร็จแล้วท่านก็สวดคาถา ระหว่างนั้นเองครับ ได้มีเสียงร้องโหยหวน เหมือนเจ็บปวดทรมานครับ หลวงปู่ท่านจึงเข้าฌานดูปรากฏว่า ที่หลวงปู่ปักกลดอยู่นั้นครับ เคยเป็นหมู่บ้านเก่า สมัยก่อนเกิดโรคระบาดหนัก คนตายทั้งหมู่บ้าน ตายไปแล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมครับ พอได้ยินเสียงหลวงปู่สวดคาถาก็ร้องโหยหวนทรมาน เพราะคาถาที่หลวงปู่สวดอยู่นั้นเป็นคาถาไล่ผีครับ หลวงปู่จึงได้หยุดสวด และเรียกให้วิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในที่แห่งนี้มาฟังธรรมครับ หลวงปู่แผ่เมตตาให้รับรับศีลแล้วก็ส่งดวงวิญญาณเหล่านี้ ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้นต่อไปครับ จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุอุโมงค์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อหลวงปู่ธุดงค์กลับมาร้อยเอ็ดแล้วนั้นครับ หลวงปู่ยังไม่ได้มาจำพรรษาที่วัดสว่างทาสีเลย แต่หลวงปู่เลือกที่จะไปจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์สิงห์ วัดพระธาตุอุโมงค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งวัดแห่งนี้ครับเป็นพระธาตุเก่าแก่และมีประวัติความเป็นมาอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เมื่อหลวงปู่สิงห์ทองท่านมรณภาพลงแล้วครับ ท่านก็สั่งให้หลวงปู่ทองมา นำพาชาวบ้านบูรณะพระธาตุอุโมงค์ให้แล้วเสร็จ หลวงปู่ทองมาได้พาชาวบ้านบูรณะพระธาตุอุโมงค์อยู่เป็นเวลาหลายปีจนเสร็จสิ้นครับ ในระหว่างที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่เองครับ ท่านได้เทศนาสั่งสอนญาติโยมให้อยู่ในศีลกินในธรรมครับ ด้วยบารมีธรรมและความเมตตาของหลวงปู่ ทำให้ชาวบ้านศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่อย่างยิ่งครับ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งครับได้มีวิญญาณร้ายเที่ยวหลอกหลอนและคอยก่อกวนชาวบ้าน จนชาวบ้านนั้นหวาดกลัวครับ หลวงปู่จึงได้เรียกดวงวิญญาณดวงนี้มาถามไถ่ครับ แต่ดวงวิญญาณดวงนี้ครับไม่เคารพพระสงฆ์องค์เจ้า หลวงปู่จึงได้ใช้คาถาอาคมเรียกวิญญาณตนนี้ มาผูกติดกับต้นมะม่วงหน้าวัดครับ แล้วให้ดื่มน้ำสาบานว่าต่อจากนี้ไป จะไม่มารบกวนชาวบ้านอีกต่อไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นดวงวิญญาณดวงนี้อีกเลยครับ มีเพียงตอนกลางคืนที่ยังมีคน ได้ยินเสียงกิ่งไม้ต้นมะม่วงสั่นไหวไปมา คนก็ลุกพลั้งให้คิดถึงดวงวิญญาณที่เคยถูกหลวงปู่ผูกติดกับต้นมะม่วงไม่ได้ครับ กลับวัดสว่างทาสีวัดบ้านเกิดครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนหลวงปู่มรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระอาจารย์เตียงครับเจ้าอาวาสวัดสว่างทาสี ได้มรณภาพลงชาวบ้านทาสีเลยได้ไปนิมนต์หลวงปู่ทองมาถาวโร ให้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดสว่างท่าสี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ในเวลานี้เองครับหลวงปู่ทองมาถาวโร ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสว่างทาสีแล้ว หลวงปู่ทองมาขณะนั้นอายุได้ ห้าสิบสอง ปี สามสิบสอง พรรษา หลวงปู่ท่านได้นำพาสาธุชนทั้งหลายครับ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาพัฒนาวัดวาอาราม ทั้งในวัดบ้านเกิด และวัดในจังหวัดใกล้เคียงกันครับ รวมถึงวัดใดๆที่ได้มาขอความเมตตาให้ท่านเป็นประธานในการบูรณะ ท่านก็ได้เมตตาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับเช่นวัดบ้านท่าม่วงจังหวัดร้อยเอ็ด วัดป่าเมตตาธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด วัดจอมแจ้งจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดท่ามะเดื่อจังหวัดขอนแก่น และอีกหลายๆวัดที่ไม่ได้กล่าวถึงครับ วัดปฏิบัติของท่านอีกด้านหนึ่งครับคือด้านการส่งเสริมการศึกษาโดยท่านจะเป็นครูผู้สอนให้กับพระภิกษุสามเณร ที่มาบวชเรียนที่วัด ซึ่งในสมัยก่อนนั้นครับการบวชเป็นพระภิกษุนิยมบวชกันตั้งแต่หนึ่งพรรษา บางรูปก็สองถึงสามหรือสี่หรือมากกว่านี้ครับ ก็เคยมีส่วนการบวชเณรก็มีสามเณรมาบวชตลอดเวลาครับ เรียกได้ว่าไม่เคยขาดวัดเลยครับ ท่านก็คอยอบรมสั่งสอน รวมถึงส่งไปเรียนหนังสือในตัวเมืองและในกรุงเทพครับ รวมถึงพระธุดงค์ที่เดินทางมาเรียนวิชาคาถาอาคมกับท่านก็มีเยอะครับ ชื่อเสียงของท่านเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยคำบอกเล่าแบบปากต่อปาก เพราะความเจริญการสื่อสารในสมัยก่อนล้าหลังมากๆครับ โทรศัพท์ไม่มีทีวีมีน้อยวิทยุก็หาได้ยากครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผู้คนจะรู้จักหลวงปู่ท่านโดยการบอกเล่าเท่านั้นจริงๆครับ ด้วยอภิญญาที่หลวงพ่อทองมาถาวโรครับ ที่มีอยู่จริงบางครั้งญาติโยมก็มานิมนต์ให้ท่านไปปราบผีปอบ สมัยก่อนเรื่องผีเป็นเรื่องที่ชาวบ้านให้ความสำคัญมากครับ บางพื้นที่ชาวบ้านไหว้ผีแทบจะ ไม่ไหว้พระเลยก็มีครับ ท่านก็เมตตาไปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และให้สร้างหลักพระธรรมในหมู่บ้านนั้นๆครับ แต่ก็อย่างที่กล่าวมาเมื่อเห็นว่าหมู่บ้านนี้หลวงปู่มาปราบผีปอบได้สำเร็จ เมื่อหมู่บ้านไหนชื่อว่าผีปอบมาฆ่าเอาชีวิตชาวบ้าน ไปนะครับชาวบ้านก็จะบอกต่อกันไปว่า พระองค์นี้ดีเก่งกล้าบารมีชาวบ้านก็ต่างพากันเดินทางมานิมนต์หลวงปู่ไปปราบผีปอบครับ หลวงปู่ท่านก็เดินทางไปโปรดและเมตตาไปเจริญพระพุทธมนต์เทศนาสั่งสอนทั้งผีและก็คนครับ ให้ยึดมั่นในศีลในธรรม แล้วก็เมตตาสร้างหลักพระธรรมให้ชาวบ้านได้กราบสักการะบูชา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เอาพระธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าได้เอาผีมาเป็นที่พึ่ง หมู่บ้านนั้นกลายเป็นหมู่บ้าน ธรรมะทันทีครับ และอยู่เย็นเป็นสุขไม่เกิดอาเพศใดๆกับคนในหมู่บ้าน หลายหมู่บ้านหลายจังหวัดทั้งที่มีหลักฐานปรากฏและคำบอกเล่าของชาวบ้านผู้ที่ศรัทธาครับ หมู่บ้านที่ท่านไปเจริญพระพุทธมนต์ เมตตาสร้างหลักบ้านหลักธรรมก็เยอะแยะมากมายหลายจังหวัด เช่นจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นบึงกาฬเพชรบูรณ์ครับ แต่เรื่องก็ไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านี้ครับ คือความเชื่อของชาวบ้านแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ บางที่ก็เชื่อเรื่องผีปอบ ผีตาหลุบ ผีปู่ตา ผีนา ผีฟ้า ผีคอนโบม สารพัดผีเลยครับ แล้วแต่ชาวบ้านจะเรียกขาน หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาไปโปรดไปปราบ ไปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ แล้วท่านก็เมตตาสร้างหลักพระธรรมหลักบ้าน ไว้ให้ชาวบ้านกราบสักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน จนนับไม่ถ้วนครับ ชาวบ้านเลยขนานขนานนามท่านว่า พระผู้พลิกแผ่นดินผีให้เป็นแผ่นดินธรรม เก่งกล้าสามารถในการปราบผีโปรดผี ชื่อเสียงของท่านก็เลยดังกระฉ่อนเลื่องลือไปทั่วครับ หลังจากนั้นเองครับญาติโยมก็หลั่งไหลมากราบนมัสการขอพรท่านถึงที่วัดทุกวันครับ บางคนก็มาขอของดีในการทำมาค้าขาย บางคนก็มาขอของดีในการออกรบสงคราม ปราบโจรผู้ร้ายให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ท่านก็ให้ไปด้วยความเมตตาทุกคนเท่าเทียมกันครับ ยังมีเรื่องที่น่าทึ่งไปกว่านั้นครับ คือเรื่องหลวงปู่รักษาคนบ้าให้หาย คือคนบ้าวิกลจริตครับ ทั้งที่เชื่อว่าโดนของก็คือคุณไสยนั่นแหละครับ ของเขมร ท่านก็ให้การรักษาอยู่ที่วัดจนอาการหายดีครับ จนเป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ชาวแก่ญาติญาติครับ และชาวบ้านที่พบเห็นจนกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยครับ หากชาวบ้านใกล้วัดได้ยินเสียงร้องตะโกนแสดงว่าในวัดต้องมีคนบ้าครับ คือกำลังไล่จับคนบ้ากันอย่างโอลหม่านครับ บางคนถึงขนาดต้องใส่โซ่คล้องไว้ติดกับเสาวัดก็มีครับ หรือบางครั้งได้ยินเสียงร้องโหยหวนร้องห่มร้องไห้ นั่นแหละครับ รู้เลยว่าหลวงปู่กำลังไล่ผีออกจากคน ฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อครับ หรือเป็นเรื่องที่งมงายสำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ชาวบ้านญาติโยมที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าเอาหัวเป็นประกัน ว่าเรื่องแบบนี้คือเรื่องจริงครับ ภายหลังครับหลวงปู่ทองมาถาวโรย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย หรือวัยชราภาพครับ อายุท่านได้ประมาณเจ็ดสิบปี แต่ร่างกายท่านก็ยังคงแข็งแรงความจำดีเป็นเลิศครับ หากชาวบ้านจะมานิมนต์ท่านไปที่ไหนท่านก็จะไปทันที ไม่เคยปฏิเสธเลยครับ ถ้าท่านไปติดกิจธุระหากท่านไม่ได้เดินทางไปไหนท่านก็จะมาคอยโปรดญาติโยมที่กุฏิหน้าห้องของท่านอยู่ทุกวันครับ เวลานี้ที่วัดของท่านจะมีญาติโยมมาคอยกราบนมัสการทุกวันครับ เดินทางมาจากทั่วสารทิศครับ เช่นขอนแก่นอุดร หนองบัวลำพู อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ รวมไปถึงญาติโยมที่อยู่ประเทศลาว ก็เคยมานมัสการท่านครับ เวลานอนพักผ่อนของท่านแทบจะไม่มีเลยครับ หรือมีเวลาน้อย กว่าจะโปรดญาติโยมเสร็จเวลาก็ล่วงเข้าไปหนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้ว ท่านถึงได้มีเวลาส่งน้ำสวดมนต์เจริญศีลภาวนาแผ่เมตตาให้ลูกหลาน กว่าจะได้หลับก็ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนบางวันตีสองก็มีครับ แล้วหลวงปู่ท่านก็ต้องตื่น แต่เช้าครับเพื่อมาทำวัดเช้า พอฉันข้าวเสร็จก็มาโปรดญาติโยมที่เดินทางจากต่างถิ่น ที่พวกเขามารอตั้งแต่เช้า เพราะทุกคน ที่มาต่างก็รู้ดีว่าถ้ามาสายแล้ว ผู้คนจะเยอะรอคิวก็นานแบบนี้ หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาช่วยเหลือทุกคนโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ แล้วแต่ญาติโยมจะบริจาคทำบุญเก้าบาทสิบบาท ตามกำลังศรัทธา ที่สำคัญครับ หลวงปู่ท่านไม่เคยหลบเลี่ยงไปไหนเลย แม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไรท่านก็จะไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย หน้าตาของหลวงปู่อิ่มเอิบอยู่เสมอครับ ท่านบอกเสมอว่าเขาเดือดร้อนเขาจึงมาพึ่งพระ เราต้องช่วยเหลือ ถึงจะถูกต้อง เพราะเฮาเป็นพระของชาวบ้าน และที่สำคัญไปกว่านั้นหลวงปู่ท่านมีความเมตตากับทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่เลือกว่าจะยากดีมีจนจะเป็นคนใกล้ชิด หรือญาติโยมที่มาจากต่างถิ่น ท่านเมตตาทุกคนเท่าเทียมกันครับ ณ ตอนนี้ผู้คนชาวบ้านทั้งหลาย ได้ขนานนามท่านว่าท่านคือพระโพธิสัตว์ มาโปรดผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก เดือดเนื้อร้อนใจ เป็นร่มโพธิ์ทองให้พุทธศาสนิกชน ได้อาศัยร่มใบบุญบารมีของท่านมาจนทุกวันนี้ครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรท่านมีศิษยานุศิษย์เยอะครับ โดยเฉพาะสามเณร ที่บวชเรียนที่วัดครับ ที่ได้คอยอุปถากหลวงปู่คอยพยุงคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา บางครั้งถ้ามีอาการอาพาธก็ต้องได้นั่งรถเข็น โดยมีสามเณรและญาติโยมคอยสับเปลี่ยนดูแลท่านอย่างใกล้ชิดครับ รวมถึงคุณวิชาหลานของท่านเองครับ ที่ได้คอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลย ในวัย เก้าสิบ ปีครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรท่านมีอาการอาพาธอย่างรุนแรง ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นครับ หลายครั้งเลยทีเดียวครับ และต้องได้นั่งรถเข็นประกอบกับท่านก็ชราภาพมากแล้ว ชาวบ้านญาติโยมทั้งหลายพอทราบข่าวก็ได้เดินทางมาเยี่ยมท่านที่วัดมากราบสักการะท่าน เพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวครับ ท่านรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลศรีนครินทร์อยู่หลายครั้งครับ อาการอาพาธของท่านก็ยังไม่ดีขึ้นครับ สร้างความกังวลแก่ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งครับ ทุกคนที่ทราบข่าวต่างก็สวดมนต์ภาวนาขอพรพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บันดาลอานุภาพให้หลวงปู่ใหญ่ของพวกเราหายจากการอาพาธ และอยู่เป็นร่มโพร่มธรรมให้แก่พวกเขาให้นานที่สุดครับเท่าที่จะนานได้ เวลา แปดนาฬิกาครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เสียงกองเพลงจากวัดครับตีดังกึกก้องไปทั่วสารทิศ ได้ยินไปถึงสวงสวรรค์เบื้องบนครับชาวบ้านที่กำลังทำนาทำไร่ ประกอบกิจ อันใดต่างพากันหยุดทันทีครับ บัดนี้ต้นโพใหญ่ของพวกเราได้หักโค่นลงแล้วหลวงปู่ใหญ่อันเป็นที่รักยิ่ง ของพวกเราได้จากพวกเราไปแล้ว น้ำตาชาวบ้านหลั่งรินปาน สายฝนครับ ผู้ที่กำลังอยู่ท้องทุ่งท้องนาก็ต่างรีบเข้ามา กราบสักการะหลวงปู่แสดงความอาลัยกราบขอขมาลาโทษ ศิษยานุศิษย์ที่ได้ได้รับทราบข่าวก็ต่างทยอยเดินทางมากราบสักการะ สังขารหลวงปู่ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ หลวงปู่ของพวกเราสิ้นแล้ว หลวงปู่ของพวกเรา สิ้นแล้วน้ำตาแห่งความศรัทธาของบรรดาศิษยานุศิษย์ ไหลรินลงมาราวกับแม่น้ำในมหานทีก็ไม่ปาน สิริรวมอายุหลวงปู่ได้ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา สังขารของหลวงปู่ทองมาถาวโรถูกเก็บเอาไว้ณศาลาวัดสว่างทาสีเป็นเวลาห้าเดือนครับ เพื่อให้สานุศิษย์พ่อค้าประชาชน ทั้งหลายได้เดินทางเข้ามากราบสักการะโดยทั่วกัน และได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ เมรุชั่วคราวบริเวณวัดสว่างทาสี และจุดที่พระราชทานเพลิงศพนี้กลายมาเป็นมณฑปหลวงปู่ทองมา และบรรจุเถ้าอัฐิ และรูปหล่อหลวงปู่ ไว้ให้สานุศิษย์ได้กราบไหว้สักการะบูชามาจนถึงทุกวันนี้ครับ ญาติโยมทั้งหลายสามารถเดินทางมากราบนมัสการขอพรหลวงปู่ทองมาได้ทุกวันครับ ทุกๆปีทางชาวบ้านญาติโยมบ้านท่าสีหนองสำราญ จะจัดงานทำบุญใหญ่ประจำปีครับในระหว่างช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หรือต้นเดือนมีนาคม แล้วแต่ทางวัดจะได้ออกประกาศตามสมควรครับ ชาวบ้านจะเรียกงานบุญนี้ว่า งานบุญหลวงปู่ใหญ่ครับเนื่องจากว่าหลวงปู่ทองมาท่านได้พาญาติโยมที่นี้จัดงานบุญนี้ขึ้นมาเป็นประจำทุกๆปีครับ จนกลายเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับหากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับหากชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับกดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ